สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชกาสู่สันเขต คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆค่ะในการทำงานกลุ่มวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแต่ละกลุ่มทำอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย ค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่ 6 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากลุ่มที่6เนี่ยชื่อกลุ่มอะไร แล้วก็ทำเกี่ยวกับอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลุ่มที่ 6 กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลุ่มนี้มีใครบ้างทำอะไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ค่ะ กลุ่มนี้ชื่อกลุ่มอะไรคะ
การศึกษาคุณภาพดินที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชในแปลงลอยค่ะ
ค่ะ แล้วกลุ่มนี้มีสมาชิกกี่คนและมีใครบ้างคะ
อ๋อกลุ่มผมนะครับจะมีสมาชิกกันอยู่ 2 คนเลยครับ คือคนแรกนะครับผมนายเฉลิมวงศ์กรงามครับ
ค่ะ คนที่สองดีรดาแหลมมณีค่ะ
ค่ะ นะคะ ในกลุ่มนี้นะคะ มีการแบ่งหน้าที่กันยังไงคะ
ในกลุ่มของผมนะครับ หน้าที่หลักๆเลยของผมก็จะเป็นการดูแลเรื่องการให้น้ำผักในแปลงลอยครับรายการให้น้ำผักในแปลงลอยเนี่ยของเราจะเป็นในระบบอัตโนมัติเลยครับตั้งค่าเราไม่ต้องมาเสียเวลารดน้ำทุกวันเลยครับ แล้วก็ในส่วนที่2นะครับเราก็จะทำการตรวจวัดค่าดินใน ด้วยเครื่องชุดตรวจแบบ NPK ครับเพื่อที่เราจะเอามาเปรียบเทียบกับเครื่องชุดตรวจวัดอุปกรณ์ในรูปแบบต่างๆด้วยครับ เราตรวจวัดค่าดินเนี่ยเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าดินเหมาะสมกับการปลูกผักหรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็จะมีการเรียนรู้วิธีการกำจัดศัตรูพืชของแปลงผักต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการจัดทำเป็นตารางสรุปผลข้อมูล ได้แก่ค่า pH ค่าแอมโมเนียม ค่าฟอสฟอรัส แล้วก็ค่าไนเตรตค่ะ
ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงผักแปลงลอยของเราก่อนนะครับ ที่เราได้ทำการปลูกผัก แล้วก็มีการมีผลผลิตขึ้นแล้วด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะหลังจากที่เราดูแปลงลอยในแต่ละแปลงผักแล้วนะคะมีการพบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อก็มีปัญหาที่พบนะคะ ก็คือจะเป็นมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ก็คือบ่อแหนที่เชื่อมกับแปลงลอยอะค่ะ เกิดปัญหาน้ำล้นออกมา
ในการแก้ไขปัญหาของเรานะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะทำการเติมน้ำลงในถังก่อนครับ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้เพื่อเพียงชั่วคราวก่อนครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราทำการติดต่อประสานงานกับกลุ่มบ่อแหนแล้วก็กลุ่มบ่อเลี้ยงปลาครับ เพื่อที่จะให้กลุ่มบ่อแหนเนี่ยได้ถ่ายน้ำออกแล้วก็เติมน้ำใหม่ เพื่อที่จะได้ให้ระบบน้ำเนี่ยได้ทำงานได้อย่างปกติครับ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ ปัญหาที่เราพบวันนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือ พอเรามาถึงเนี่ยระบบให้น้ำอัตโนมัติของเรานะครับ ให้น้ำตั้งแต่เช้าครับแล้วไม่มีการหยุดด้วยความปัญหาของระบบครับ เราจึงประสานงานกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการแก้ไขปัญหาด้วยการ เซตระบบที่หน้างานด้วยแผงโซลาร์เซลล์อันนี้ครับ
แล้วก็
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มที่ 6 เดี๋ยวเราไปพบกับกลุ่มที่ 7 กันเลยค่ะ